STOU MODULAR เพิ่มขีดความสามารถสร้างโอกาสที่ดีกว่า รู้หรือไม่ว่า STOU MODULAR คืออะไร STOU MODULAR เป็นระบบการศึกษาทางไกล ระดับต่ำกว่าปริญญา หรือ Non-Degree ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จัดการศึกษาในรูปแบบโมดูลการเรียน Modular System เป็นรายวิชาที่ออกแบบให้ผู้เรียนสามารถศึกษาได้ด้วยตนเอง มีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอนออนไลน์ มีกิจกรรมร่วมเรียนรู้ โดยเน้นการพัฒนาหรือเพิ่มทักษะการทำงาน เสริมสร้างงานอดิเรก และยกระดับคุณภาพชีวิต ตอบสนองความต้องการในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลขององค์กรและหน่วยงาน การเรียน 1 โมดูล เท่ากับ 1-3 หน่วยกิต 15 ชั่วโมงการเรียนรู้เท่ากับ 1 หน่วยกิต 30 ชั่วโมงการเรียนรู้เท่ากับ 2 หน่วยกิต 45 ชั่วโมงการเรียนรู้เท่ากับ 3 หน่วยกิต สามารถสะสมผลการเรียนรู้เข้าสู่ระบบคลังหน่วยกิต และเทียบโอนผลการเรียนรู้เข้าสู่ระบบการศึกษาของมสธ.ได้ เรียน STOU MODULAR ได้อะไร 1. เพิ่มพูนความรู้และทักษะที่ปฏิบัติได้จริง 2. เพื่อความก้าวหน้าในอาชีพ 3. ได้รับสมรรถนะบัตร หรือใบรับรองความสามารถจากมสธ. 4. สะสมหน่วยกิตเพื่อเทียบโอนรายวิชาของมสธ.ได้ ฝ่ายผลิตและพัฒนาชุดการเรียนรู้ สำนักการศึกษาตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช